สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ดี้ นิติพงษ์อดไม่ไหวต้องโพสต์เห็นแต่ละมาตรการเยียวยาทุกชาวบ้านจากรัฐวิสาหกิจธนาคารสืบเนื่องจากกรณีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่มีแนวโน้มลุกลามและส่งผลกระทบรุนแรงในวงกว้างต่อธุรกิจและประชาชนทั่วไปจนทำให้หลายหน่วยงานต้องการที่จะช่วยเหลือประชาชนอาทิบอร์ดกสทช.ได้อนุมัติมาตรการอุดหนุนค่าบริการอินเทอร์เน็ตให้แก่ประชาชนเพื่อสนับสนุนการทำงานที่บ้านเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้โดยประชาชนจะสามารถเริ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนอกจากนี้นายถากร ตันทสิทธิ์เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.กล่าวว่าวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะแถลงผลการหารือร่วมกับโอเปอเรเตอร์ ห้า รายประกอบด้วยบริษัท Advanced Info Service หรือ เอ ไอ เอส บริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชนหรือ ดี แท็ก บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนและบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนถึงมาตรการช่วยเหลือประชาชนในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ทั้งนี้การหารือดังกล่าวได้ข้อสรุปเบื้องต้นคือ หนึ่ง ค่ายมือถือจะให้สิทธิ์โทรฟรี หนึ่งร้อย นาทีในการโทรภายในเครือข่ายเดียวกันโดยจะเริ่มได้ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเป็นต้นไป สอง กำลังเจรจาให้มีการโทรฟรีภายนอกเครือข่าย ห้าสิบ นาทีฟรีแต่เนื่องด้วยการโทรข้ามเครือข่ายตามปกติต้องมีการเสียค่าเชื่อมต่อโครงข่าย ไอ ซี นาทีละ ศูนย์จุดสองเก้า บาทจึงยังไม่ได้ข้อสรุปแต่เชื่อว่าค่ายมือถือจะยอมจ่ายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนขณะเดียวกันธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าจากการติดตามสถานการณ์ต่างๆรวมทั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่มีแนวโน้มลุกลามและส่งผลกระทบรุนแรงในวงกว้างต่อธุรกิจและประชาชนทั่วไปดังนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยได้ติดตามสถานการณ์และมีความห่วงใยมาโดยตลอดจึงได้ร่วมกับสถาบันการเงิน ยี่สิบสอง แห่งกำหนดมาตรการช่วยเหลือแต่ทว่าการช่วยเหลือเหล่านั้นมักจะมีเงื่อนไขตามที่แต่ละธนาคารกำหนดที่แตกต่างกันออกไปซึ่งประชาชนที่เดือดร้อนบางรายได้บ่นกันไม่น้อยว่าเมื่อเข้าไปทำรายการดังกล่าวแล้วแต่ทางธนาคารไม่ให้ดำเนินการเนื่องจากไม่เข้าเงื่อนไขซึ่งล่าสุดดี้ นิติพงษ์ ห่อนาคได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าความแตกต่างของการไฟฟ้ากับ ซี พี เป็นตัวอย่างผู้ว่าการไฟฟ้าไม่ใช่เจ้าของการไฟฟ้าแต่ประธาน ซี พี เป็นเจ้าของ ซี พี ตัดสินใจจะช่วยสังคมยังไงก็ได้การตัดสินใจย่อมหน่อมแนมต่างกันกลนด่าไปก็เท่านั้นรัฐบาลช่วยทำตัวเผด็จการจริงๆกับรัฐวิสาหกิจธนาคารเอกชนบางส่วนหน่อยเถอะจ้ะทำให้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่องบางก็คอมเมนต์ว่ายามบ้านเมืองเกิดวิกฤตประชาชนเดือดร้อนสาธารณูปโภคของรัฐได้ไปจากประชาชนไม่ใช่น้อยขึ้นกลับสู่สังคมให้มากกว่านี้ต้องมีความจริงใจทำอย่างจริงจังแนวทางที่ออกมาวันนี้ก็ไม่ต่างจากการลดค่าไฟ สามเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่นะครับบางก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าก็เพราะรัฐบาลไม่ใช่เผด็จการนี่คะถึงต้องทำงานตามหลักประชาธิปไตยแต่ประชาชนประชาธิปไตยแต่หัวใจเผด็จการนี้แหละที่เอาแต่ใจอย่างไรก็ตามด้านนายสนธิรัตน์สนธิจิระวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจะเสนอมาตรการลดภาระค่าไฟฟ้าให้กับภาคครัวเรือนในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมหกสามให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาในวันพรุ่งนี้โดยส่วนแรกจะขยายมาตรการใช้ไฟฟ้าฟรีสำหรับครัวเรือนขนาดเล็กที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกินห้าแอมป์ให้ใช้ไฟฟ้าฟรีเพิ่มขึ้นเป็นไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือนจากเดิมเก้าสิบหน่วยต่อเดือนอีกรายนอนขวางหน้ากระทรวงการคลังขอคำตอบเงิน ห้าพัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่กระทรวงการคลังหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเกิดเหตุระทึกหลังจากประชาชนได้เดินทางมาร้องเรียนเรื่องเงิน ห้าพัน บาทแต่ไม่มีใครสนใจและไม่เปิดประตูให้เข้าไปร้องเรียนด้านในกระทรวงทำให้หญิงสาวที่มาร้องเรียนตัดสินใจกินยาเบื่อประชดชีวิตซึ่งปัจจุบันพ้นขีดอันตรายแล้วโดยพบว่าในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนยังมีประชาชนจำนวนมากยังไม่ได้รับเงินเดินทางมาที่กระทรวงการคลังเพื่อขอคำปรึกษาเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องหลายสิบคนตลอดช่วงเช้าซึ่งอย่างไรก็ตามการรักษาความปลอดภัยของกระทรวงการคลังเป็นไปด้วยความเข้มข้นโดยบริเวณประตูสี่ของกระทรวงการคลังที่เป็นประตูเดียวที่เปิดให้เข้าออกได้มีทั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของกระทรวงการคลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังลงมาดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างหนาแน่นในช่วงบ่ายพบว่ามีหญิงสาวรายหนึ่งเดินทางมาร้องเรียนที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาพร้อมกับลงนอนขวางบริเวณหน้าประตูหนึ่งของกระทรวงการคลังทราบต่อมาคือนางสาววิไลจันเพ็งอายุ ห้าสิบสี่ ปีเดินทางมาจากอำเภอตลาดสามโคกจังหวัดปทุมธานีมาเพื่อเรียกร้องที่บริเวณหน้าประตูสี่กระทรวงการคลังโดยไม่สามารถเข้าภายในกระทรวงได้นางวิไลจึงตัดสินใจนอนหน้ากระทรวงการคลังและได้พูดว่าจะนอนรอนายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนายระวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเพื่อขอคำชี้แจงว่าทำไมกระบวนการตรวจสอบผู้ได้รับสิทธิ์จึงมีความล่าช้า ฉันทนแล้วทนอีก ลงทะเบียนแล้ว ขอทบทวนสิทธิ์ก็แล้ว ก็ให้รอแล้วรออีก รอตรวจสอบสถานะที่รัฐบาลบอกประชาชนขี้เกียจ อยากให้ดูความจริง ป้าเป็นนักสู้ชีวิต แม้จะไม่เคยรวย แต่ก็ไม่เคยท้อ ไม่เคยคิดฆ่าตัวตาย แต่ตอนนี้ก็ไม่แน่ มันเครียดมาก หน้ามืดมาก็ไม่แน่ ไม่มีทางออก นางวิไลกล่าวว่าไม่ได้เงิน ห้าพัน บาท เพราะถูกกระทบโดยตรงจากรัฐบาล ขายเสื้อผ้าจากตลาดนัดปิด จึงตัดสินใจเดินทางออกมาจากบ้านตอนเที่ยง มาถึงกระทรวงการคลังตอนบ่ายสองโมง อยากให้คลังเมตตา เพราะตนต้องหาเลี้ยงครอบครัว จะให้ฆ่าตัวตายก่อนได้เงินเยียวยา มันไม่ถูกต้อง จึงขอนอนหน้าประตู มันเหนื่อย ไม่มีแรง ไม่ได้กินข้าว นอนไม่หลับเครียด ไม่มีใครออกมาช่วยเลย ทั้งนี้ตนได้ลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้รับแจ้งว่าไม่ได้สิทธิ์ เนื่องจากเป็นผู้ประกอบการ จึงยื่นขอทบทวนสิทธิ์วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จน ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังไม่มีความคืบหน้า เรื่องนี้มองว่านายอุตมะเป็นตัวการ นิ่งเฉย ฆ่าประชาชนได้อย่างเลือดเย็น ตนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง เวลาหาเสียงไหว้ผงกผงก เวลามาเรียกร้อง มองเห็นบ้างไหม ฟางเส้นสุดท้าย งานวิจัยเรื่องคนฆ่าตัวตายของโครงการวิจัยคนจนเมืองที่เปลี่ยนไปในสังคมเมืองที่กำลังเปลี่ยนแปลง ซึ่งได้ผลสรุปว่าคนจำนวนที่ฆ่าตัวตายเพราะผลกระทบโควิดมีพอๆกับคนเสียชีวิตเพราะโควิด สิบเก้า เป็นประเด็นสะท้อนทางสังคม เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่กดดัน และทำให้คนที่ทุกข์ใจหรือป่วยทางใจอยู่แล้วอาการทรุดลงอีก การฆ่าตัวตายเพราะผลกระทบของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไม่ใช่เป็นไปตามทฤษฎีวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตของชาดาวิน ตามที่มีผู้กล่าวอ้างว่าสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอและปรับตัวไม่ได้จะตายและสูญพันธุ์ไปโดยปริยาย มนุษย์ผ่านวิวัฒนาการมาแล้ว และดำรงอยู่ได้ด้วยร่างกายและจิตใจประกอบกัน โดยเฉพาะการดำรงอยู่ในสังคมเดียวกัน ต้องมีความเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือกัน มากกว่าเอาตัวรอดโดยเหยียบย่ำผู้อื่น สาเหตุของการฆ่าตัวตายในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่มาจากผลกระทบจากมาตรการควบคุมการระบาดของเชื้อที่ไม่สมดุลกับสภาพสังคม ขณะที่การป้องกันการระบาดต้องเป็นไปตามประเมินทางวิทยาศาสตร์ของแพทย์และผู้เชี่ยวชาญ ภารกิจรับรองของผลกระทบมาจากมาตรการเป็นหน้าที่ของรัฐบาล หากพลาดอย่างแรกคือประเมินขนาดความเดือดร้อนของประชาชนไม่ออก การวางแผนและคำนวณเงินงบประมาณที่จะต้องใช้รับมือจะผิดพลาดเป็นลำดับต่อๆไป ปัญหาที่ตามมาคือจะมีคนตกหล่นหรือหลุดรอดจากมาตรการความช่วยเหลือ และเมื่อคนหาทางออกไม่ได้ ไม่มีจะกิน ไม่มีความหวัง และมองไม่เห็นว่าอนาคตจะต่อสู้ได้อย่างไร แรงกดดันนี้มักทำให้เกิดโศกนาฏกรรม ปัญหาทางเศรษฐกิจของประเทศ หากมองอย่างตรงไปตรงมา หลายคนเริ่มเดือดร้อน นับตั้งแต่เหตุการณ์รัฐประหารปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากกลไกทางประชาธิปไตยหยุดชะงัก เสียงและความต้องการของประชาชนถูกปิดกั้นเส้นทาง หรือถูกอุดตันด้วยระบบที่ไม่เกิดการกระจายอำนาจ ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยามองว่าคนที่ฆ่าตัวตายในช่วงเวลานี้ ส่วนใหญ่เป็นความเครียดสะสม มีปัญหาเยอะมาก่อนอยู่แล้ว เมื่อถูกกระทบกระเทือนอีก จากภาวะโควิด สิบเก้า จึงเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้จบชีวิตลง รัฐบาลต้องใส่ใจที่ต้องนำเรื่องนี้ไปพิจารณาแก้ไขปัญหาด่วนเช่นกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน เกิดกระแสการโพสต์ภาพพร้อมติด แฮชแท็ก แฮชแท็ก ม็อบ from home ในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะใน Twitter ซึ่งมีการรณรงค์โดยสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย หรือสนท ตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดเพจภาคีนักศึกษาศาลายาโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่ากลับมาอีกครั้งกับการประท้วงรูปแบบใหม่ที่ทุกคนไม่จำเป็นต้องออกมาจากบ้าน พวกเราภาคีนักศึกษาศาลายาขอเชิญนักศึกษาทุกคนมาร่วมประท้วงความไม่เป็นธรรมของรัฐบาลชุดนี้อีกครั้งผ่านทาง แฮชแท็ก แฮชแท็ก ม็อบ from home มาร่วมต่อสู้กันอีกครั้งเพื่อทวงคืนเสรีภาพของเราคืนมาด้านกลุ่มมดปฏิวัติซึ่งเป็นการรวมตัวของนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีโพสต์ข้อความเชิญชวนแฟนเพจและชาวไทยทุกคนร่วมประท้วงออนไลน์โดยการถ่ายรูปถือป้ายแสดงความรู้สึกต่อรัฐบาลพร้อมติด แฮชแท็ก ม็อบ from home อาทิโควิดหายมาไล่รัฐบาลกันไหมมดปฏิวัติ เอ็กซ์ เอช ยู ที นอกจากนี้ยังระบุว่าการถ่ายรูปนั้นไม่จำเป็นต้องเขียนใส่กระดาษหรือเห็นหน้าของตัวเองก็ได้และสามารถนำ แฮชแท็ก ม็อบ from home ไปใช้ใน Twitter หรือ Instagram ก็ได้ทั้งนี้ยังมีกลุ่มเยาวชนจำนวนมากทยอยร่วมแคมเปญโดยโพสต์ภาพที่มีข้อความเขียนแสดงความรู้สึกพร้อมแฮชแท็กดังกล่าวโดยเฉพาะในสังคมออนไลน์อย่างใน Twitter เป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ที่นี่ ดอท คอม และข่าวสดขอบคุณค่ะ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวเด่นข่าวเด็ด และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะ